อันนี้เขตของบ้านอย่างนี้ครับ เป็นพื้นที่ของหมู่6หนองไม้หมู่6นะครับ ตำบลป่าแมด ลุงตีป้านี่ชื่ออย่างครับ ขอชื่อจิ้มชื่ออย่าง นาย
แก้ว
นายแก้ว สายอุดนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
73
73 ปีเลี้ยงงัวอยู่ตั้งหลุมนี่เนาะ ครับผมโอ้ปะใส่พอดีนะครับ
มันอยู่ในกล่องโฟม
ห่อลูกมันไว้
แล้วกับไอ้ฝาที่ปิดถังมันเอาอย่าง
เอากาว
เอาเทปกาวนะครับ
กาวเขาเขียนหมด
ศีล
เขียนกระบาด
ศีลนะ
แพ็กเลย
อ๋อแล้วปอกกับเตะมันออกไปก่อนเตะพอ
ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นน้ำมักก็อย่างก็ดื้อบอกกวาก ง่ายฝาออก แล้วเปิดกล้องให้มันกำนะกล้องที่เอาลูกเขาไว้ไหนนะ
มีฝาปิดเลยครับกล่องโฟมมีฝา
เออนี่มันเหมือนระเบิดที่ว่ากับ
มันเหมือนเขาซีนไว้ยัง
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับกำลัง นำระเบิดออกมาเพื่อพิสูจน์นะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีจำนวนต่อใดนะครับ สภาพคือแจ่หน้ามานะครับ สนิม แต่ก็ยังพร้อมทำงานนะครับ ฮะ กระสุนแหละครับกระสุนเลยยัง
ระเบิดนั่นแหละ TNT เลย
อ๋อดินระเบิดโอ้โห ดินครับ TNT โอ้กระสุน เป็นแผงเลย โอ้โหแมกกาซีน นี่พร้อมทำสรุปนะครับตอนนี้ลูกระเบิด5ลูกนะครับ
200นัด
แมกกาซีนแฮมซีนะครับแล้วก็ดินระเบิดนะครับ TNT M1 นะครับ
200-300นะ
พร้อมด้วยกระสุนแหมจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นกระสุนปืนกลและก็กระสุนปืน สงครามสังหารนะครับ M16 นะครับ
มันนี่มันเป็นแป๊ก